ราศีพฤษภเสริมดวงชะตาด้านการงานก้าวหน้า ดวงชะตาปี 2567 ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงได้เลยค่ะ เพราะพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังพัดโหมเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงปีหน้า โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องหน้าที่การงานและธุรกิจ แต่คุณไม่ต้องกังวลใจไป เพราะการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน เคล็ดลับทำบุญ ด้วยความที่ดวงชะตาของคุณมีการเปลี่ยนแปลงมาเยือนอย่างมากในช่วงปีหน้า เพราะฉะนั้นเราควรทำบุญเตรียมไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปี ขอแนะนำให้คุณทำบุญถวายผ้า2ครั้ง ครั้งแรกให้ทำบุญถวายผ้าห่มองค์พระใหญ่ พระประธานในพระอุโบสถ และอีกครั้งคือการถวายผ้าไตรจีวร แด่พระภิกษุสงฆ์ในวันเกิด วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร เป็นต้น อานิสงส์จะส่งผลให้คุณได้พบเจอสิ่งดีๆ ตลอดปี 2567 นี้ บทสวดมนต์ที่แนะนำ คาถาชินบัญชร เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอบคุณค่ะ